สวัสดีครับอยู่กับผมหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ครับ วันนี้ก็ ทอยดินทำคันบ่อท่านผู้ชม ค่อนข้างที่จะ ทำงานยากนิดนึงครับเพราะว่า ด้านล่างนี่เป็นดินทรายนะก็ต้อง ค่อยๆทำครับทำเร็วไม่ได้นะเพราะว่าพัง ข้างหน้าก็ยังเข้าไปเอาไม่ได้ครับก็ เดี๋ยวค่อยมาทอยต่อกันสองคันเอาครับ ก็เดี๋ยวทำตรงไหนที่มันทำได้ก่อนนะ จะได้ตากดินไปด้วยครับ ไม่งั้นก็งานไม่เดินครับ โอ้ตรงนี้เป็นปูน เป็นงานขุดบ่อในโรงงานครับ บ่อน้ำดีบ่อน้ำทิ้งอ่ะ นะครับ ข้างล่างนี้เป็นดินทรายนะท่านผู้ชม ทรายแต่ว่าตอนนี้น้ำไม่ออกแล้วเพราะว่า ขุดที่อื่นไว้รอแล้วขุดที่อื่นก่อนหน้านี้มันก็ ไหลไปหาที่ที่เราขุดลึกๆก่อนหมดเลยครับน้ำ แต่ดินทรายทำงานลำบากครับดินทราย ต้องเอาไม้ไปด้วยนะท่านผู้ชมดินแบบนี้ ต้องติดไม้ด้วยครับ ไม้ต้องไว้ใกล้ตัวตลอดครับ ขาดไม้ไม่ได้ ขาดไม้เดี๋ยวจมมางานเข้าครับ ตักไปก็ต้อง อัดไปด้วยนะชั้นล่างครับ ตรงไหนที่เป็นดินเหนียวเราก็อัดอัดซะหน่อย กดกดไว้ครับ กันสไลด์ครับ ประมาณสัก ห้าสิบเมตรน่าจะได้ครับไม่รู้จะเสร็จป่ะนะวันนี้ก็เอาแค่ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปตักดินก่อนครับ ตักดินใส่รถดำก่อนท่านผู้ชมนะครับนะ อ่าโอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ